ทุกคน มีปลาอยู่ ตะกี้บ่าวสองเห็นปลา ปลาตัวใหญ่ๆ มันลอยออกมา
มีปลาพร้อมนะตัวใหญ่ปลาเลย <laughs> ปลาก็คือว่าแหแท้แหว่า ปกตินี่ตอนกลางคืนนี่ปลานี่มันคุ้นนะ จักว่าปลามันกินหยังมาคือว่าแหแท้แหว่า สบายดีทุกคน พบปะกับบ่าวสองอีกแล้วเนาะ เช่นเก่าเช่นเคย คลิปนี้ก็บ่าวสองจะไปใส่บอกดักปลาซิวเนาะ หรือว่าไปวางบอกดักปลาซิวอยู่น้ำห้วยเนาะ ไม้ที่ดักปลาซิวนั่นนี่มันสิมันหรือบ่เนาะ บ่าวสองจะไปดักอยู่น้ำห้วย แล้วก็ก่อนอื่นก็บ่าวสองจะใส่เหยื่อในขวดลงไปในขวดก่อน แล้วก็จึงพาทุกคนไปใส่วางบอกดักปลาซิวกันเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็บ่าวสองก็ขอบคุณขอบใจที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ บ่าวสองก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel หน่อยเด้อไปถ้าพร้อมแล้วเราไปวางใส่บอกดักปลาซิวกันเลยทุกคน ไปบ่าวสองได้กะเกียมบอกดักปลาซิวมาประมาณได้เกียมมาประมาณหกลัง เกียมมาหกลังแล้วก็บ่าวสองก็จะใส่สิใส่หมดนี่เลยเนาะทุกคนเนาะ บ่าวสองก็จะใส่หมดนี่เลย แต่ก่อนอื่นก็บ่าวสองจะก่อนลงมือใส่ก็บ่าวสองจะใส่เหยื่อก่อนเนาะ ใส่เหยื่อ บ่าวสองจะเทออกเลยบอกดักปลาซิวของเราว่ามันมีจักขวด บ่าวสองว่ามีประมาณหกขวดเนาะทุกคน บ่าวสองได้เตรียมเหยื่อมาแล้ว เอาใส่ขวดน้อยคักแน่เนาะทุกคน อันนี้เหยื่อสำหรับเหยื่อของปลาซิวเนาะ เฮ็ดแบบสูตรง่ายๆ ถือว่าปลาซิวก็มักอยู่ ทดลองแล้วก็ถือว่าได้ปลาอยู่ ปลาติด ปลาติดบอกดักปลาซิวอยู่ ถือว่าหมานอยู่ ใส่ข้าวคั่ว หนึ่งข้าวคั่ว สองห้ำอ่อนคั่ว แล้วก็เอามาปนกัน ปนกันแบบเป็นผงเลย แล้วก็จะเอาเทใส่ นี่ จะเอาเทใส่ขวดน้อยๆเนาะทุกคน ขวดที่น้อยๆ แล้วก็ใส่เทเข้าใน อ่า เทเข้าไปตามในรู รูบนช่องปลาเข้าไปนี่เนาะ บ่าวสองจะใส่เหยื่อเข้าไปนี้ แล้วก็มันจะค่อนอยู่ก้นขวดน้อยนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็หลังจากใส่เหยื่อแล้วก็พร้อมวางบอกดักปลาซิวได้เลยทุกคน บ่าวสองจะใส่เหยื่อบอกดักปลาซิวเนาะ ตัวนี้ก็คือได้เวลา มันก็แรงมาพอสมควรเนาะ เดี๋ยวจะบ่ทันเนาะทุกคน เดี๋ยวโอเค บ่าวสองไปใส่เหยื่อบอกวางดักปลาซิวก่อนเด้อทุกคน นี่เด้อเหยื่อ อ้อ หอม วิธีการใส่เหยื่อปลาซิวใส่ขวดน้อยเนาะทุกคน โอเค ประมาณนี้ นี่ทุกคน ประมาณนี้ก็ได้เนาะ ใส่พอประมาณเนาะ ใส่น้อยนึงก็ได้ ใส่ซ้ำได้ก็ได้ทุกคน อีกอย่างหนึ่งบ่าวสองได้กะเกม อ่า ขวดใส่สายหิ้วเนาะ ขวดหิ้ว เพราะว่าเกมกะเกมเอาไว้ใส่ ใส่ตัวปลา ปลาซิวนั่นเองทุกคน เอาไว้ใส่ตัวปลาซิว เอ่อทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวบ่าวสองจะบ่าวสองจะอธิบาย วิธีการใส่บอกดักปลาซิวให้ทุกคนได้ได้ฮู้นำกันเนาะได้เบิ่งนำกัน ว่าวิธีการใส่วางบอกดักปลาซิวใส่แบบใดจั่งใดเนาะก่อนอื่นก็บ่าวสองจะไขบ่าวสองจะไขฝาก่อนเนาะทุกคนบ่าวสองจะไขฝาก่อน แล้วก็เอาเชือกออกมา เมื่อกี้บ่าวสองก็ดึงออกก่อนเนาะแล้วก็มาอธิบายตามหลัง แล้วก็บ่าวสองจะเอาเอาน้ำเนาะรินน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ขวดเอาน้ำใส่ขวดให้มันได้ครึ่งขวดใหญ่เอาน้ำใส่ขวดให้มันได้ครึ่งขวดใหญ่แล้วก็ฝ่ายทางทางนี้นี่ถือว่าเอาจุ่มน้ำเลยเนาะถือว่าเอาจุ่มน้ำเลยเอาลงน้ำเลยแล้วก็ปล่อยให้มันเคลื่อนช่องว่างอ่าบ่อนที่ปลาออกมาหายใจเนาะเป็นช่องว่างช่องอากาศหรือว่าช่องช่องหายใจของปลาซิวโอเคทุกคนมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวสองต้องผูกเชือกก่อนอย่าลืมอย่าลืมผูกเชือกเนาะทุกคนอย่าลืมผูกเชือกเพราะว่าถ้าบ่มัดเชือกตามเขือบไม้หรือว่ากิ่งไม้อยู่ตามแคมน้ำนี่มีโอกาส มีโอกาสอ่าขวดบอกดักปลาซิวของเราจะมันจะไหลน้ำเนาะทุกคน แต่ว่าควรใส่แนะนำให้ใส่บ่อนที่น้ำน้ำนิ่งๆหรือว่าตุ่นๆเนาะบ่ควรใส่ที่น้ำมันมันแห้งจนเกินไปเนาะถ้าน้ำมันแห้งจนเกินไปเนี่ยมันจะอาจพาเฮ็ดให้เหยื่อของเราเนี่ยมันไหลไปตามกระแสน้ำไหลไปหมดแล้วก็มันจะเป็นการสิ้นเปลืองเหยื่อของเราแล้วก็อ่ามันจะเฮ็ดให้ขวดของเราเนี่ยมันไหลมันจะบ่บ่ได้ปลาซิวทุกคนเพราะว่าใส่น้ำนิ่งหรือว่าน้ำตุ่นๆที่น้ำมันบ่ค่อยแห้งปานใดมันจะมีโอกาสสูงเนาะมีโอกาสสูงแล้วก็ปลาซิวมันจะมาตอมไตมาตอมตุ่มกินอ่ามาตอมกินเหยื่อนั่นเองทุกคนจากนั้นปลาต้องติดแน่นอนทุกคนติดกระบอกของเราแน่นอนนี่ทุกคนเพราะว่าเหยื่อของมันกระจายไปก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะโอ้บ่าวสองก็ลืมไปเนาะเมื่อกี้ว่าสิเอาน้ำใส่ นี่ทุกคน เทน้ำใส่ขวดใหญ่ประมาณครึ่งขวด ปล่อยให้มีช่องว่างช่องอากาศช่องหายใจของปลาซิว นี่ ระดับประมาณนี้ทุกคน ประมาณครึ่งขวด โอเค แบบนี้ก็จุ่มน้ำลงไป เพราะว่ามันมีน้ำครึ่งขวดมันต้องฟู ขวดใหญ่มันต้องฟูน้ำอยู่อยู่แน่นอน ปะปล่อยแบบนี้เลยทุกคน แบบนี้ถือว่าวิธีการใส่นี่สำเร็จเรียบร้อยเนาะทุกคน ใส่แบบลักษณะแบบนี้ไปทุกๆหลัง ทุกๆกระบอก ใส่แบบวิธีเดียวกันแบบนี้เนาะทุกคน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวบ่าวสองจะขออนุญาตใส่บอกดักปลาซิวหลังต่อไปเนาะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ามันมี อ่า มันมีข้าวคั่ว มันหอมข้าวคั่วหรือว่ามันหอมห้ำอ่อนคั่ว มันต้องมาตอมตุ้มตอมหรือว่ามันต้องมาเข้ามากินเหยื่ออย่างแน่นอนทุกคน เพราะว่ามันมีความหอม โอเค บ่าวสองได้ใส่ใส่หลังที่สองอยู่ทางฝั่งฝั่งหน้าพุ่นทุกคน อยู่ฝั่งพุ่น อยู่ฝากทางทางพุ่นเนาะ ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อย
ทุกคน มีปลาอยู่ เมื่อกี้บ่าวสองเห็นปลา ปลาตัวใหญ่ๆ มันลอยออกมา
แต่ว่าปลาใหญ่มันจะบ่เข้าเนาะ นอกจากมีแต่ปลาซิวน้อยมันจะเข้าบอกดักปลาซิวมันจะมากิน เอ่อ มันจะมากินเหยื่อของบอกดักปลาซิวของเรา เพราะว่าตอนนี้ปลาเริ่ม เริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาแล้ว มาตุ้มตอมตอมไตกันเข้ามาอย่างหลงหลาย มาเป็นกองทัพกองพันเลยทุกคน ปลาซิว มีทั้งปลาซิว มีทั้งอันกองนายฮ้อยนายพันหรือว่ากองพล ได้เริ่มเข้ามาแล้วกันแล้วกันแล้วทุกคน ทยอยกันเข้ามา ทยอยกันเข้ามาแล้ว มาจะมากินอาหารที่เราที่เราได้วางบอกดักปลาซิวเนาะทุกคน เมื่อกี้ปลาใหญ่บ่ได้เนาะ ปลาปลาใหญ่มันลอยไปลอยมา แต่ว่าบ่ปรารถนาเอาปลาใหญ่เนาะเอาแต่ปลาน้อยเนาะเพราะว่าปลาปลาใหญ่มันใหญ่กว่ากว่ารูของรูของบอกที่เข้าไปกินเหยื่อมันมีนอกจากแต่ว่าปลาซิวน้อยอย่างปลาซิวน้อยอย่างเดียวเนาะทุกคน มาแล้วมาแล้ว กองห้อย กองพัน กองนายพลมาแล้วปลาซิว มันจะมากินเหยื่อและมันจะมาติดบอกดักปลาซิวของเรานั่นเองทุกคน โอ้ดีใจขนาดเลย เดี๋ยวมารอลุ้นแล้วก็มายามกันตอนท้ายเด้อทุกคน คือตอนนี้บ่าวสองจะเก็บตัวไปใส่บอกดักปลาซิวก่อน ตอนนี้ยังปลายังบ่ทันได้ถึกบอกดักปลาซิวเนาะทุกคน เพราะว่าต้องรออีกน้อยหนึ่งรอให้มันแลงหรือว่าปลาออกมาดีเนาะแล้วก็ปลามันจะมากินอาหารหรือว่ากินเหยื่ออยู่ที่เราวางบอกดักปลาซิวไว้เนาะทุกคน ตอนนี้ก็เพื่อเป็นการรอ รอจนกว่าอ่าตะเวนตกตะเวนตกดินแล้วก็พอดีมันแลงแลงมัวมันใกล้จะค่ำแล้วก็มันปลามันจะมากินอาหารดีเนาะทุกคนแฮ่งแลงก็แฮ่งยิ่งปลามากินอาหารดีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างมืดแล้วก็บ่ค่อยเห็นดีชัดเจนปานใดแล้วบ่าวสองจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปเอาเฟืองหรือว่าไปเอาไฟฉายมามาเยิงหรือว่าเอามาส่องเพื่อเป็นการยามบอกดักปลาซิวของเราทุกคน เพราะว่าตัวนี้ก็แลงแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงนกเสียงกาฮ้องจิกๆจอกๆเพราะว่ามันก็คือโดยทั่วไปแล้วนกก็จะช่วงแลงแล้วก็มันจะกลับเลิกกินอาหารกลับมาแล้วก็มันจะกลับมานอนคอนหรือว่ากลับมาเข้าบ่อนนอนกันเนาะนกพวกนกพวกหนูเนาะทุกคน แต่คือตอนนี้เราก็จะได้วางบอกดักปลาซิวไว้แล้วก็จะต่อไปจะกะเกมมายามปลาซิวกันทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลามายามบอกดักปลาซิวที่ได้ที่บ่าวสองได้วางดักปลาซิวไว้เนาะทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้ว มืดมาบ่าวสองก็รีบเอาไฟฉายเอาเพิงมาเนาะแล้วก็มาเก็บมายามบอกดักปลาซิว โอเค ไป บัดนี้เราไปยามบอกดักปลาซิวของของเฮาเลยทุกคน ว่าสิมานหรือว่าสิได้ปลาได้น้อยได้หลายส่ำใดหรือว่ามันไม้นี่นี่มันปลามันสิเข้าหรือว่าสิติดบอกดักปลาซิวของเฮาหรือบ่เนาะ ไป ไปยามพร้อมกันเลยทุกคน โอ้ มีปลาอยู่ มีปลาอยู่ แต่ว่าปลาปลาใหญ่เนาะ ปลาใหญ่ส่ำนิ้วนิ้วโป้งหรือว่านิ้วชี้เนาะ นิ้วโป้ง แต่ว่าปลามันบ่เข้าบอกดักปลาซิวของเรา มันบ่เข้าเนาะ แต่ว่าบอกดักปลาซิวของเรามันจะมีแต่ดักเอาแต่ส่วนปลาน้อย ไปยามกันเลย ใกล้ๆแล้ว โอ้บ่สองก็ลงลืมบ่อนน้ำค่อนข้างตื้นก็มีทุกคน น้ำตื้นแล้วมันบ่ค่อยมีปลา เบิ่งทรงคือสิบ่ติด คือสิบ่เข้าเด้อปลานี่ มันให้อยู่บ่ นี่บอกดักปลาซิวของเรา อ้าว เบิ่งคือสิบ่มีปลาทุกคน คือบ่เห็นปลาจักตัว บ่เห็นปลาจักตัวเลย โอ้ย หลังนี้นี่แห้วแล้วบ่สงสัยแห้วแล้วดังนี้ มายามกันเลย นี่ เพราะว่าบ่มีอันกิ่งไม้อยู่แคมแคมน้ำก็บ่ซองจะมัดก้อนหิน เสือกมัดก้อนหิน ก็อยู่ได้คือกันเด้อทุกคน ยามกันเลย ได้บ่ได้มันบ่มันก็บ่สั่งว่าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันบ่มันมันบ่ได้ก็บ่สั่งว่าบ่สั่งเว้าสิมันเว้าปานใดก็บ่ได้ปลาทุกคน มายามกันเลยปลามีแต่เหยื่อฟูอ่องลอง ตกปลาแล้วบ่มันได้บ่ได้ปลาปลาติโทหลังนี้นี่แห้วเลย หลังนี้แห้วเลยทุกคน แล้วเลย บ่ได้เนาะ เบิ่งคือสิมีปลาเว้ย เบิ่งคือสิมีปลาแต่มันบ่มี บ่มีปลา บ่ถึกบ่ติดให้ บ่สอง บ่ติดให้เรา ปลา น่าเสียดาย น่าเสียดายที่สุดเลย อุตส่าห์ตั้งใจมาใส่ปลาแล้วว่าบ่ได้ปลา แต่มันบ่ยะ บ่ยอมเข้าเนาะทุกคนเนาะ บ่มีปลาละ สงสัยบ่มีปลาอยู่แถวนี้ มันมีบางบ่อน มันจะมีบ่อนเป็นวังเป็นหยังแล้ว หรือว่าเป็นเงื้อมันจะมีปลาหลายหั้นนะ แต่ว่าบ่อนนี้มันจะน้ำคิวแล้วก็น้ำไหลแรงแด่ บ่อนที่น้ำไหลแรงนี่มันจะบ่ค่อยมีปลาปานใดทุกคน บ่สองว่า โอ้ โอเค บ่ได้ปลาก็เก็บกระบอกดักปลาซิวของเราดีกว่าเนาะทุกคน โอ้ หลังนี้พลาดไป น่าเสียดาย ว้า บ่ฮู้ว่าหลังพุ่นก็สิถึก สิได้ปลาให้เราอยู่หรือบ่ บ่สองเอาตัวปูก่อนเด้อ ปลา มีปลาพร้อมนะ ตัวใหญ่ปลานี่ <laughs> อะโล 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 ปลาก็คือว่าแหแท้แหว่า ปกตินี่ตอนกลางคืนนี่ปลานี่มันคุ้นนะ บ่ได้แหปานนี้นะ จักว่าปลามันกินหยังมาคือว่าแหแท้แหว่า อ้า อ้าว ตัวปูข่อยหายแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นปูอยู่นะ เออ เห็นละ เห็นละ ป้า ปูนี่คิดว่ามันก้อนหิน ที่แท้มันปู ตัวนี้แหละ อันตัวมาเห็นเมื่อกี้เนาะ นี่ นี่ตัวปูทุกคน โอ้ บ่ได้ปลาก็เอาปู บ่ได้ปูก็เอาปลาทุกคน นี่เด้อปู โอ้ ไปแล้ว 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 นี่ อ๋อ อ้อยา มันหนีบมือเสย อืม อย่าไปหนีบมือเด้อ อีต้นข่อยแด อีต้นข่อยแด ข่อยบ่ได้ปลา แฮงว่าข่อยมาหาปูหาปลาอยู่ในน้ำก็รู้สึกว่าอันเหน็บหนาว อันเหน็บหนาวขนาดสุดทรมาน แต่ว่าบ่ได้ปลา บัดนี้ล่ะสิได้กินหยัง ได้ตัวปูก็เอาปูไปกินอยู่เรือนอยู่บ้าน นี่ โอ้ เดี๋ยวมันจะหนีบมือ โอ้ ถ้ามันหนีบมือแล้วมันยุ่งเลยแหละ เจ็บสุดๆเลยแหละ ปูหนีบมือ บ่คืออันอื่นหนีบเด้เนาะ ปูหนีบมือนี่ปาดที่โธ่ เจ็บฮอดตับฮอดไส้พุ่นแหละทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้ย ปานนั้นพุ่นเนาะ บ่สองก็โม้ก็ได้ โอ้ มีแต่ปลาตัวใหญ่ แต่ว่าบ่สองเสียดายบ่สองบ่ได้บ่มีอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือที่ว่า ที่มา มาจัดการหรือมาว่ามาอั่น มาปราบปรามปลาใหญ่โดยเฉพาะเนาะ บ่ค่อยโชคดีปานใดเนาะ โชคร้ายร้ายกว่าที่คิด ไม่รู้ว่าจะได้กินปลาหรือเปล่าเนาะ จะได้กินปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่เสือก บ่สองผูกมัดปะไว้นี่นะ ดึงออกมา โอ้ อยู่แถวนี้บ่ค่อยมีปลาปานใด เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างตื้นๆ น้ำมันตื้นแล้วก็น้ำมัน แบบว่า ทางนี้แหละน้ำแห้งนะ น้ำมันไหลแห้ง ทางนี้น้ำตื้นน้อยนึง แล้วก็ปลามันบ่ค่อยมา บ่ค่อยมีปานใด แต่ว่าบ่สองก็ดักไปตามวาดเนาะ บ่คิดบ่รู้บ่นึกบ่ฝันว่าจะมีปลาอยู่ดอก นี่มาทุกคน เออ ได้อยู่บ่ปลานี่ นี่ก็พอได้อยู่ว่า โอ้ มีแต่หลังนี่แหละได้ปลา แต่ว่าหลังอันอื่นๆต่อไปนี่คือสิบ่บ่หมาน คือสิบ่หมานปลา แต่ว่าหลังนี่มันหมานปลาซิวอ้อยต้อยเลย ปลาคือเป็นตาหน้าฮักหน้าแพง คือเป็นตาฮักตาแพงแท้ปลาซิว บัดนี้ก็ได้ติด บอกดักปลาซิวของ ข้อยเป็นที่เรียบร้อย เสร็จข้อยแล้ววันนี้นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้กินปลาจักโต ถึกแต่ลังเดียว ก็ถือว่าพอมันอยู่ ถือว่า ถือว่าแบบว่า บ่ฮู้แนวสิเว้าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามีกำลังใจน้อยหนึ่ง เพราะว่าถือโขดเดียวก็เอาเนาะ ดีกว่าบ่ถือปลา บ่ปลาบ่ติดจักตัวเลย เอาได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะทุกคนเนาะ ปาดโธ่ พู้นน่ะ ขาวเพอะเลย เน่ปลา โอ้โหสุดยอดเลยโอ้ย น่าฮักเป็นตาฮักตาแพง บัดนี้ล่ะเจ้าสิได้เป็นอาหารของข้อยเสร็จข้อยแล้ว โอ้โห นี่เด้อทุกคน เหลือแต่เพียง ร่องรอยอาหาร ของปลาซิว อันนี้ก็คือ เหลือแต่ข้าวคั่วกับห้ำอ่อนคั่ว อันที่หอมหวน แต่ว่าปลา ถึกแต่ปลาบ่อนบ่อนปลาบ่มีแล้วก็มันจึงบ่ค่อยมาเข้าปานใดเนาะทุกคนเนาะมันบ่ติดปานใด โอเคประมาณนี้แหละ สรุปว่า อ่าบ่าวสองได้ ยามมาก็ถือว่าคือคือคือสิมีแต่หลังนี้เนาะถูกเนาะทุกคนมีแต่หลังเดียว หลังอันหลายหลังหั้นนี่มันบ่ถูกมันบ่ยอมถูกมันบ่มีปลา แต่ว่าบ่ได้ปลาเนาะทุกคนเนาะ อ๋อประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวบ่าวสองขอเก็บปลาก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ปลาแล้วค่อยมาไต่ปูกัน เอาปูไปกินเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าปลามัน บ่ได้ปลาก็ได้ส่ำนี้ก็เอา ดีกว่าบ่ถูกจักตัว ปลา หลังนี้มันอยู่เว้ย มันอยู่มันอยู่ ได้เรื่องได้เรื่อง แต่ว่าบ่พอได้ปลาได้หลายปานใด แม่นหยังวะ โอ้เป็น เป็นไข่เป็นไข่น้ำ นี่ เป็นไข่น้ำเนาะเขียวๆนี่ทุกคน ตะไคร่น้ำ โอ้เขียวๆ ได้ไต่ปู ได้จิเล็กจักหน่อยเนาะ แล้วก็ได้ปลาพร้อม ปลาได้จากกระบอกดักปลาซิวก็ได้ประมาณ หกเจ็ดตัว เพราะว่ามันยังเหลือน้อยติดกระบอกก็ก็ยังดีเนาะดีกว่าบ่ได้เนาะ แล้วก็ได้ปูประมาณ สี่ห้าตัว นี่ ได้ปูประมาณสี่ห้าตัวทุกคน <laughs> ปลาซิวก็ยังเต้นแด่วๆอยู่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตัวปู แต่ก็มีปลาอยู่เนาะ ปลาอยู่ลุ่มเนาะ ปูอยู่เทิง โอเค ได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับผลงานของบ่าวสองก็ เอ่อ มาวางดัก บอกดักปลาซิว มาวางบอกดักปลาซิวก็ได้ประมาณนี้ บ่ค่อยมีปลาปานใดเนาะ บ่หมานปานใด แต่ว่าบ่าวสองก็เพื่อไต่ปูเอาปูไปกินเนาะทุกคนเนาะ ได้ทั้งปลาแด่ได้ทั้งปูแด่ ก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวสองก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ บ่าวสองก็สิขอลาคลิปไปกลับไปบ้านเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นแล้วก็หนาวแล้วเนาะ เพราะว่ามาอยู่น้ำห้วย ตอนนี้ค่อนข้างเย็นแล้วก็เหน็บหนาว โอเค ขอตัวลากลับไปบ้านก่อนเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามักคลิปนี้ก็บ่าวสองก็ขอฝากไว้ในคลิปนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสองแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel หน่อยเด้อ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวบ่าวสองจะมาเฮ็ดคอนเทนต์หรือว่าไปออกตามล่าหาอยู่หากินอันใดก็อย่าลืมติดตามบ่าวสองไปเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี อ๋อ เย็นมากเลย หนาวหนาว